ปาร์ตี้ฮาโลวีนกับเจ้าที่จ้า พี่ตะวัน คือน้องคือคนนี้เอง หน้าตาน่ารักไหมอุ้ย ไม่อยากน่ารักอีก เพราะว่าพี่ตะวันเขาติดเท่ พี่ตะวันเท่มากเลยค่ะ นี่ เท่ก็ไม่เอา พี่จะเอายังไงหรอ แมงกะพรุนหัวกระตุนอีกแล้วปัง ไม่เป็นไร เพราะว่าวันนี้เราเป็นปาร์ตี้อยู่ละ จึง อร่อยเลิศ เลิศเลิศเลิศ โอ๊ย โอ๊ยลื่นจัง แต่เขาจะไม่มาหรือไม่อยู่เนี่ย มันก็ไม่เป็นไรมันเรื่องของเขา เพราะว่าในโลกนั้นเขาก็อาจจะปาร์ตี้เหมือนกัน วาย สังเกตว่าพี่ตะวันจะมีปัญหากับมือตลอด ขยับบ้างอะไรบ้างทั้งที่ เวลาเขาแนะนำเขาเขาจะแบบมีปฏิกิริยาตลอดไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อ คือจัดปาร์ตี้ฮาโลวีนให้แต่ไม่อนุญาตให้สิงนะคะ คือ วางลงไปเวอร์ ถ้าทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ว่าพี่แก้มคือนางฟ้าฮาโลวีนฉันจะเดินไปหยิบพี่ตะวันมานั่งกินด้วยตรงนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
พี่ตะวันออกจะน่ารักปะอ่ะกูว่าพี่ตะวันออกมาแล้วพี่อะไรออกมาเต็มเลย พอเอาออกมาปุ๊บเหมือนเขาไปที่ ไอ้ ควายเอาหุ่นออกมาปุ๊บเขาเหมือนลอยอ่ะมึง